สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลครับ วันนี้พาท่านมา รับชมการเปิดราคานะครับ วันนี้มาไกลหน่อยนะครับ บอกนอกเขตจังหวัดอุทัยนครสวรรค์มาที่ชัยนาทเลยนะครับ วันนี้ เป็นคลิปแรกครับที่มาไกลนะครับ วันนี้ ตรงกับวันที่ 28 นะครับ เดือนมิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มช่างเก่งนะครับ ช่างเก่งฟาร์มควายไทยนะครับ ช่างเก่งควายไทยฟาร์มนะครับ วันนี้มีเยอะเต็มคอกเลย แล้วก็จะมีหลายแม่นะครับ แล้วก็จะมีที่จะเปิดวันนี้ก็จะมีอยู่ เป็น วัยรุ่นนะครับ เป็นตะกอ สายเลือดแบบเข้มข้นเลยนะครับที่จะพาไปคุยกับเจ้าของนะครับ ช่างเก่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ได้ครับพี่ได้
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมยุทธนากรขันสิงหาครับช่างเก่ง อยู่หมู่ที่ 4ท่าอู่ ตำบลอู่ตะเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับ
ครับผม วันนี้จะเปิดตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ครับโอ้ นี่ชื่อ
ชื่อน้องพอใจ
น้องพอใจนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ 14 เดือนครับ
อายุ14 เดือน
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับที่เราวัดตะกี้เนี่ย
ส่วนสูง 125ครับผม
ส่วนสูง125นะครับ
125 ครับผม
เรากอยังไงครับเนี่ย
เหล่ากอเป็นเหล่าลัดยาวครับของฟาร์มไพศาลฟาร์ม
อ๋อ มาจากไปทานฟาร์มใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
รู้พ่อไหม
ไม่รู้พอแล้วครับพอดีไปขอแบ่งเข้ามา
อ๋อครับครับ อ๋อไปแบ่งมานานยังครับ
ปีใหม่ครับ
ปี
ตอนปีใหม่
ใหม่เนาะ
ครับ
ก็มาอยู่นี่ประมาณเกือบ5-6 เดือนแล้วมั้ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วจะเปิดเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ตั้งไว้เปิดราคาเปิดครับ75,000
75,000นะครับ
ใช่ครับ
น้องพอใจนะครับอายุเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ 14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับ อายุ14 เดือนส่วนสูงก็125นะครับ
ใช่ครับ
เป็นเหล่าไทยแท้ครับแม่นี้ เป็นเพศเมียนะครับ 75,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
75,000ต่อรองได้ครับ
ครับผม เชื่องครับ ยอมยอม
นะครับน้องพอใจนี่นะครับสูง125นะครับ เปิดไว้ที่ 75,000นะครับเป็นเหล่าไทยนะครับเป็นลูกเหล่าไทยแท้ อ่ะตัวนี้ครับทีนี้
ตัวนู้นครับตัวผู้
ไปตัวผู้เลยเนาะ
ตัวนี้ก่อนเลย
เจ้านี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออาฟงครับ
ชื่ออาฟงนะครับตัวนี้ชื่ออาฟงเป็นเพศผู้นะครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ เพชรผู้ อายุ14 เดือนไงครับ
อายุ14 เดือนเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นเพศผู้ แล้ว เหล่ากอยังไงครับ
เราก็เป็นสายอุทัยครับผมแม่ครับ
สายอุทัย
แม่ตัวนู้น
อ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูแม่ครับอยู่ที่นี่มีแม่ครับ
ครับ
เป็นเหล่าอุทัย
ใช่ครับ
ส่วนสูง
ส่วนสูง
วัดตะกี้ได้128มั้งใช่ไหม
128ครับ128
อายุ14 เดือนนะครับส่วนสูง128นะครับ ลูกอะไรนะ
ลูกบิ๊กครับ
ลูกบิ๊กอุทัยนะครับท่านผู้ชมครับ ลูกบิ๊กอุทัยส่วนสูง128นะครับอายุ14 เดือนครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ตั้งไว้55,000ครับ
55,000นะครับ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
โอ้ อายุ14 เดือนนะครับ ท่านผู้ชมน่าสนใจนะครับตัวนี้ครับ มีหลอดไหมครับตัวเนี้ย
อ๋อไม่มีครับพอดีแบ่งจากป้า
อ๋อคือเจ้าของเก่าเขาไม่ได้เก็บไว้
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวลองหันหน้าไปทางนู้น เดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้น นี่แหละ นี่
เอาไป
มีอ่องอยู่2อ่องนะครับ แข้งขาดี เล็บสวยดี อาฟงเนาะ
เอาฟงครับ
ชื่ออาฟงนะครับ
ครับผม
สูง128นะครับเปิดไปที่
ครับ 55,000ครับ
55,000นะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
เป็นลูกบิ๊กอุทัย
ครับแม่นู่นครับ
นะ ไปดูพาไปดูแม่แป๊บหนึ่ง
ครับ
แม่ชื่ออะไรนะ
แม่น้ำเพชรครับ
ชื่อแม่น้ำเพชรนะครับ
ครับ
แม่น้ำเพชรเนี่ยเป็นแม่ของเจ้าอาฟง
ครับ
นะครับ ส่วนสูงเมื่อกี้เราวัดได้138เนาะ
8ครับ
138นะครับโอ้โหแม่นี้หนาครับหนาอ่างดี
ของไก่ออก
ตอนนี้อยู่ในท้องของใครครับเนี่ย
เบิ้มพันล้านครับ
ในท้องเบิ้มพันล้านนะครับ
ครับผม
ใกล้ออกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับสิงหากันยาเนี่ยครับ
แม่น้ำเพชร
ครับ รอลูกรอนิ่งนิ่ง
หนาปึ๊กครับแม่น้ำเพชรเนี่ย แต่แม่นี่ไม่ได้เปิดนะครับถ่ายให้ดูว่าเป็นแม่ของอาฟง ถ่ายหนาปึ๊กเลย
รอลูกนิ่ง
<laughs> ยา อ่ะ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไปเราไปตัวนั้นเลย ตัวนี้เพศเมียเนาะ
เพศเมียครับ นี่
นี่คือแม่เขานะครับ ตัวนี้ครับแม่เขาชื่ออะไรนะครับเนี่ย
น้ำหวานครับ
น้ำหวานนะครับอันนี้คือลูกสาว
มาหนูอันนี้ มาดิมา ลงมา
โอเค ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราวัด
ร้อยอะไร
ส่วนสูงนี่131เนาะ
131ครับ
131ชื่ออะไรนะครับ
ตุ๊กกี้ครับ
ชื่อตุ๊กกี้นะครับส่วนสูง131เป็นลูก
พ่อเป็นลูกใบหยกครับสายใบหยกอันนี้หลานใบหยก
พ่อเขาเป็นลูกของใบหยก
ครับ
แล้วก็มาได้ ตุ๊กกี้ออกมาเป็นหลานนะครับนี่คือหลานใบหยกนะครับ
ครับ ทับจริงครับอันนี้
ตัวนี้ทับจริงครับส่วนสูง131นะครับชัวร์
ทับจริง
เพราะว่าอยู่ในฟาร์มนี่เป็นพื้นปูนนะครับวัดง่าย ไม่เหมือนตามท้องนาท้องนาจะวัดยาก ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้เปิดไว้150,000ครับ
ตัวนี้เปิดไว้150,000นะครับ
ใช่ครับ
เราก็ชัดเจนเนาะ
ครับผม
แล้ว
แม่สูง147
แม่สูง147นะครับเดี๋ยวพาไปดูแม่ครับ
ครับ ครับผม
อันนี้คือแม่
ตุ๊กกี้
คือน้องตุ๊กกี้นะครับอาย
น้องตุ๊กกี้
ุ
อายุ20 เดือนครับ
20 เดือนครับตอนนี้
ครับผม
น้องตุ๊กกี้นี่อายุ20 เดือนนะครับ ยืนสวย <laughs> เดี๋ยวพาไปดูแม่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแม่
นี่คุณแม่ครับ เก่านี่น้องชาย
นี่คือแม่ที่ชื่ออะไรนะครับ
น้ำหวานครับผม
ชื่อน้ำหวานนะครับ
ครับ
เป็นแม่ของตุ๊กกี้
ครับ รอ นิ่งนิ่ง
สูง147นะครับแม่เนี้ย โอ้โหค่อนข้างสูง สูงใหญ่มาก อยู่ในท้องนี้ไหมครับเนี่ย
ผสมเงินอุทัยไว้ครับ
เงินอุทัยเนาะ
ผ่านรอบท้อง100%แล้วครับสาวไป
อ๋อ
2 เดือนกว่า
ครับนี่คือแม่น้ำหวานนะครับเป็นแม่ของน้องตุ๊กกี้
ครับ
แล้ว แม่นี้
แม่นั้นน้องแม่บุญมีครับ
น้องแม่บุญมีของไพศาลฟาร์มนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
อ๋อ
อันนี้เราอุทัยครับ
อ๋อเหล่าอุทัย
ชื่อบุญมี
ชื่อบุญมีนะครับอันนี้ชื่อบุญมีโอ้โหมีแม่ใหญ่ๆหลายแม่นะครับ
นี่ลูกสาว
มีแม่หนึ่งอยู่นี่นะครับแล้วก็แม่หนึ่ง
นี่ลูกสาวครับ
อ๋อนี่ลูกสาวเขา
ลูกสาวบุญมี บุญรวย
พ่ออะไร
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
บี้อุทัยนะลูกอ๋ออันนี้หลอดใช่ไหม
8 เดือนครับ รอครับ8 เดือน
เป็นลูกบี้อุทัยนะครับ
ครับลูกแม่บุญมี
ลูกของแม่บุญมีนี่
ครับ
อันนี้ก็เป็นแม่บล็อกใหญ่เหมือนกัน มีแม่บล็อกหลักๆอยู่นี่3แม่4 แม่ครับ4แม่
สามแม่ ครับสี่แม่
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ช่างเก่ง
ฟาร์มควายไทย
ควายไทยฟาร์มนะครับควายช่างเก่งฟาร์ม
ควายไทย
ควายไทย <laughs> วันนี้ ก็ได้เปิดไป3ตัวนะครับท่านผู้ชมครับสนใจก็โทรมา ที่เบอร์ช่างเก่งนะครับ
093ครับ2372819
ครับผม
ครับ สนใจก็ต่อรองได้ครับ
เบอร์นี้นะครับ ไป Channel